สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ฝึกฝีมือ โจทย์ TOEIC part ที่ 5 ตอนที่ 2 นะคะ รอบนี้เนี่ยยากขึ้นกว่ารอบที่แล้วนะคะ แล้วก็มีน้องๆหลายๆคนนะคะ ตอบถูกกันไม่ครบ 5 ข้อ เดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละข้อเนี่ยมันยากขึ้นมายังไงบ้างนะคะ เทคนิคเนี่ยจะต้องแม่นๆเลย แล้วก็ที่สำคัญก็คือคำศัพท์เนี่ยจะต้องมีเพิ่มมากขึ้นนะคะ เรามาดูซิว่าโจทย์รอบนี้เป็นยังไงค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่1เนี่ย choice เนี่ยมาถึงก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคำศัพท์แล้วนะคะ แต่ละข้อเนี่ยคนละความหมายกันเลย ข้อ A fill แปลว่าเติมเต็มค่ะ ข้อ B hire แปลว่าจ้างงานนะคะ ข้อ C set ก็คือจัดเตรียมค่ะ แล้วก็ข้อ D give แปลว่าให้นะคะ ดังนั้นถ้า choice ไม่เหมือนกันเป็นคำศัพท์ยังไงก็ต้องได้แปลในโจทย์ค่ะ เรามาดูซิว่าโจทย์แปลว่าอะไรบ้าง เขาบอกว่า Mr. Su เนี่ยนะคะ จะเริ่ม initiate นะคะ แปลว่าจะเริ่มต้นกระบวนการการแข่งขัน เพื่อที่จะจุดๆตำแหน่ง Director ที่ว่างอยู่นะคะ เพื่อที่จะไปเติมตำแหน่งตรงนี้ค่ะ ใช้คำว่า fill a position นะคะ ก็คือเติมตำแหน่งนี้เข้าไปให้มันเต็มแบบนี้นะคะ ก็คือให้มีคนทำงานในตำแหน่งนี้นั่นเอง หลายๆ คนตอบว่าเพื่อที่จะจ้าง position ไม่ได้ เราจะจ้างตำแหน่งแบบนี้ไม่ได้ เราต้องจ้างคน นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ข้อนี้เราดู choice ซิเรื่องนี้มาบ่อยมากๆ และคำศัพท์คำนี้แหละเจอตลอดเลยก็คือคำว่า success นะคะ ที่แปลเกี่ยวกับความสำเร็จนะคะ ถ้าคำเหมือนๆกันแบบนี้เป็นเรื่อง word family นะคะ น้องๆต้องดูคำที่อยู่ข้างหน้าและคำที่อยู่ข้างหลังค่ะ ข้างหน้าน้องๆเจอคำว่า a huge นะคะ a huge เจอ a and the ต้องตามด้วยคำนามนะคะ เพราะว่า huge เนี่ยไม่ใช่คำนาม huge แปลว่าเยอะมากๆ มากมายแบบนี้ อันนี้เป็น adjective ดังนั้นต้องนำหน้าคำนามนะคะ ทีนี้คำนามมีอยู่คำเดียวเลย ก็คือ success นั่นเอง บางคนบอกว่า เอ๊ะพี่อิง เราจะดูคำนามยังไงได้ง่าย ๆนะคะ พี่บอกเลยว่าเวลาเราเจอ adjective สมมุติเราจำคำสุดท้ายได้ว่าคำว่า full full able able อันนี้พวกนี้เนี่ยมักจะเป็น adjective ถ้าเราตัด full ออกตัวที่เหลือนะคะ จะกลายเป็นคำนามค่ะดังนั้น success เป็นคำนาม ทีนี้หนูจะสังเกตเห็นว่าตัว ing ing นี่คือ verb เติม ing ค่ะ succeeding เป็น verb ing แสดงว่าถ้าเป็น succeed เฉยๆเนี่ยก็จะเป็น verb นะคะดังนั้น succeed แปลว่า verb แล้วถ้าเติม s ข้อนี้ก็เป็น verb เติม s นั่นเองดังนั้นมีข้อที่เป็นคำนามข้อเดียวคือ a huge success นะคะ ก็คือมีการประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เขาบอกว่า the charity auction นะคะ คือการประมูลการกุศลเนี่ย มันประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ได้เพิ่มเงินทุนจำนวนที่เพียงพอนะคะสำหรับแผนการปรับปรุงของเรานะคะ ที่เอาให้กับ Aurora Center โอเค ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ข้อนี้ choice แต่ละข้อเป็นคำศัพท์นะคะ แต่ข้อนี้น้องๆทุกคนตอบถูกหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูว่าแปลว่าอะไรบ้างนะคะ ข้อ A quietly แปลว่าอย่างเงียบๆนะคะ extremely แปลว่าอย่างมากค่ะ abruptly อันเนี้ยมาบ่อยมากออกข้อสอบตลอด แต่มักจะไม่ใช่คำตอบนะคะ ข้อนี้แปลว่าอย่างฉับพลันค่ะ ข้อ D possibly นะคะ แปลว่าที่เป็นไปได้เนาะเขาบอกว่า audience member นะคะ ก็คือคนที่ผู้ฟังอยู่เนี่ยนะคะ ถูกขอให้นั่งนั่งยังไง ให้นั่งอย่างเงียบๆนะคะ ในที่นั่งของพวกเขา จนกว่า performer have excited the stage จนกว่าคนที่เขามาแสดงเนี่ยทำให้เวทีเนี่ยตื่นเต้นขึ้นมาแบบนี้นะคะ โอเค ต่อไปค่ะข้อที่ 4 ค่ะ ข้อนี้ก็เป็น word fam อีกแล้วน้องสังเกตคำมันเหมือนกันแบบนี้นะคะ separate แปลว่าแบ่งแยกนะคะ แยกแยะแบบนี้นะคะอ่ะดังนั้นเราก็ดูคำข้างหน้าและคำข้างหลังค่ะคำข้างหน้าน้องๆเจอ preposition นะคะ preposition in on at to of by คำพวกนี้เนี่ยมักจะตามด้วยคำนาม ซึ่งคำข้างหลังเนี่ยเจอ facilities ซึ่งเป็นคำนามอยู่แล้วแปลว่าสิ่งอำนวยความสะดวก ดังนั้นคำที่อยู่ข้างหน้าคำนามคือ adjective ซึ่งข้อนี้มีตัวที่เป็น adjective เป็นตัวของมันเลยก็คือ separate ค่ะ ปกติ adjective เนี่ยมักจะลงท้ายด้วยพวกable able ful tive พวกนั้นใช่ไหมคะ แต่คำว่า ate บางตัวก็สามารถเป็น adjective ได้นะคะ อย่างเช่น separate ก็เป็นได้ทั้ง adjective แล้วก็เป็นได้ทั้ง verb เลยนะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบ separate เรามาแปลกันค่ะ เขาบอกว่า cosmetic ของ Jiveti Products นะคะ แล้วก็ household cleaners ด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการทำความสะอาดในบ้านเรือนนะคะ เขาได้ผลิตนะคะ manufacture นะคะ เขาได้ผลิตในที่ที่แตกต่างที่กันหลาย ๆ ที่แบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะข้อที่ 5 นะคะคำพวกนี้เนี่ยเป็น preposition นะ เป็นคำบอกตำแหน่งต่างๆ ค่ะ inside แปลว่าข้างในค่ะ against แปลว่าต่อต้าน แปลว่าปะทะ หรือแปลว่าพิงแบบนี้อะไรแบบนี้ได้เลยนะคะ on to แปลว่าไปยังนะคะ แล้วก็ through เนี่ยแปลว่าโดยตลอดนะคะ ซึ่งข้อนี้คำข้างหลังคือ August 1 นะคะ จริงๆก็คือ August the first ใช่ไหมคะ คือวันที่ 1 August ถ้าเป็นวันเวลาเนี่ยเราจะใช้ inside ไม่ได้ inside จะใช้กับสถานที่แบบนี้นะคะ against ก็มักจะใช้สถานที่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่น against the wall อยู่ติดกับผนัง พิงไว้กับผนังแบบนี้นะคะ on to แปลว่าไปยัง ก็มักจะใช้กับสิ่งของเหมือนกันนะคะ ใช้กับสถานที่ ดังนั้น through นะคะ แปลว่าโดยตลอดนะคะ ก็คือต้องใช้กับ August เขาบอกว่า The Public Works Office นะคะเขาจะรับการประมูลราคานะคะ ประมูลแบบแข่งราคากันนะคะสำหรับการ reconstruction สำหรับการปรับปรุงครั้งใหม่นะคะ ของที่นี่นะคะ ไปจนถึงเดือน August วันที่ 1 เลยนะคะ โอเค ครั้งนี้เนี่ยเชื่อว่าน้องๆก็จะรู้สึกว่ามันซับซ้อนมากขึ้นยากมากขึ้นนะคะ ไปติดตามชมกันในตอนที่ 3 กันบ้างว่าพี่จะเอาอะไรมาฝากกันนะคะ ทั้ง grammar ทั้งคำศัพท์น้องๆเจอในข้อสอบแน่นอนค่ะสำเร็จสำเร็จทุกๆคนนะคะ